ใช่ครับ มุม
แก้วเก็บมือเลยอะ
ซากมันอยู่ในไหนบ่เดี๋ยว
อะไรนะ
ซากมันไม่ ไม่มี
รากมันพูดอะ
ไม่มีซากนี้แล้วหน่อยเย็บได้ไหม
จ้า
มันซากเลยเรียก
มัน
ว่า
มันตั้งอีก
โอ้ใส่เป้าไปแล้วไปวันนี้ยุคไอ้นี้มันจะทำไม่ได้
เนี่ยอ๋อไม่รู้
<laughs> หัวใจมันเลย
มัน
อ่า
มันรู้เป็นเราไม่รู้
ยกเลย
ตัวมันมาได้ไหม
โอ้
นักอ่ะ
ยพลังมหาศาล
นักตัวนี้
ไอ้
ไอ้โตกูลัน
โอ้โหเจอแล้วกันพลังมาแล้วกันสองคนกันแล้วกูยังเก็ตเอวเลย
ครับ
โอ้โหมนุษย์เหล็ก อ่านี่คือเป็นการติดตั้งเครื่องจักร
เอาลูกแก้ว
เครื่องจักรยี่ห้อ อะไรนะ ชุนชุนฟ้าชัน ชัน ชันฟ้าครับ
มันฟ้า
ชันฟ้า เอช หกหนึ่งศูนย์ครับท่านผู้ชมตอนนี้เรากำลัง
เอ้เอ้ นี่ช่วยนู่นช่วยนี่แหละเนี่ย
<laughs> อันนี้จะได้แล้ว
โอ้ไม่หวานเลยเราไม่เข้าใจเลยอ่ะ
ทำไม่ได้
อ่าเป็นการติดตั้ง เครื่องจักรเย็บผ้าครับยี่ห้อ
สันฟ้า
ซันฟ้าครับท่านผู้ชมครับ เอส หกหนึ่งศูนย์ อ่านี่ผู้ชำนาญการของเราก็คือน้าแก้วครับนี่ครับน้าแก้วคนรอก็วันนี้ติดตั้ง ติดตั้งเครื่องได้ ราคาไม่แพงครับเครื่องนี้ก็หมื่นนิดๆกว่าๆนิดๆครับท่านผู้ชม
แก้วมั่ง
นี่ครับน้าแก้วกำลังติดตั้งเครื่องครับ ไปกันต่อครับทีนี้
ยังแต่ไร่ดินนี่กู
ติดตั้งที่ใส่สายได้
สายได้ครับตรงนี้ที่ใส่สายได้ครับท่านผู้ชมครับนี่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 ครับ
ยัง ยังแต่ไร่ดินนี่ ไว้จอดแต่วง
ท่านผู้ชมดูเพื่อ
ถอดน็อตแล้วก็เสียบ
นั่น ไม่ยากครับ พงศกรก็ทำได้ครับแต่ว่ายังไม่ได้ฝึก
ต้องหัดติดตั้งมั่ง
ต้องหัด นี่ครับดูตัวอย่าง นี่
เฮโรยาได้มาปูระกิไม่มีเลยผมมันเอาทรักอันปูให้จาก
เขาเรียกว่า
ถึงไหน
ถึงอะไรบัว
อ่า ชาติน้ำมันก็อย่างดีพอ
ไม่ได้รับดนตรีนะให้ลุงมวยทำไปนู่นฮะตีแล้ว
ฮะรับตา ถ้าอยู่
<laughs> ไปไปทำวิดีโอให้ตีแล้ว
ได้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  รับเลย
เดี๋ยวให้รับก็ปีชูก่อน
ครับ
<laughs> ให้ได้รับของปีชูละน้องสุกเด่นนะ
ครับ นั่น
วันนี้ไม่มีเลยงาน งานเดนเซอร์
งานโควิดมันก็มีเนาะ
ครับนี่เสร็จแล้ว
นี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าที่ติดตั้งได้
อย่างอันนี้
ตัวที่หนึ่งเสร็จครับท่านผู้ชม
มันเป็นแม่เล็กเหรอ อ่า
ตัวต่อไปก็คือ
ติดตั้งไอ้แสงสว่าง
แสงสว่างตรากังคกครับ
อืม
กลางกลางคก
<laughs>
แสงสว่างตากลางคก
อืมนี่
ใส่ไฟแล้วอะไรแล้วเอียนักอก
ไม่มีปลั๊กหรือปลั๊กรางนะ
นะ
ซื้อปลั๊กรางสักตัว
มีแต่ปลั๊กติดกลางกว้านนี่อ่ะแก
ซื้อปลั๊กรางออกมาเลย
ปลั๊กกลางออกมา อ๋อต่อสายไฟมานั่นน่ะลูกมันมีอยู่แล้วมุงลวด
ที่นั่งทำป้ายตรงนี้
อย่าหากินเลยตรงนี้ <laughs> บ้านเราดีว่าลุย
อืม
ทีนี้มัน
นู่นไปปืนนั่นตีแกไอ้รถตุ๊กตุ๊กจอดนะ
อืม
ทำเป็นโรงนึงอันนี้ต้องทำ
อันแกว่าตุ๊กตุ๊กแกอีพาไปทำหัวลากเลยเลยมึง
อืม
ทั้งหมดลัก
ขั้นตอนต่อไปครับท่านผู้ชมนี่
เสร็จแล้วใช้งานได้แล้ว
เสร็จ แล้วใช้งานได้ครับใช้เวลาสามวินาทีเองหรือสี่นาทีกับไอ้สองวิ นี่ครับ แค่นี้เองไม่ยาก อย่าลืมสักอย่างเดียว <laughs>
เสร็จแล้วครับ
นี่เสร็จแล้วท่านผู้ชม
ไปพอจับตาเหลือนกับแก้วดูเขา
อ่า ต่อไปก็เป็นการเลื่อนครับ
อ้าว
อ่าเดี๋ยว